สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อจากนี้ใครจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จากนี้ใครจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณ อ่า คลิปเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ เรามาดูกันนะ จากนี้ใครจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ ชีวิตคนเราเจอเจอผู้คนมากมายเนาะในแต่ละช่วงชีวิตตั้งแต่เกิดมาอนุบาลประถมมัธยม มหาลัยทำงาน วัยกลางคนวัยแก่เฒ่าเราก็เจอเจอผู้คนมากมายอ่ะทีนี้เรามาดูว่าจากนี้เนี่ยใครนะจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ อ่ะไหนมาดูเรื่องราวของคุณสักหน่อยซิ อ่ะค่ะ ราชาถือไม้ เก้าไม้ The High Priestess Queen of Cups The Hermit เอ่อ ชีวิตของคุณนี่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะเป็นผู้บริหารระดับสูงนะ เป็นคนที่ทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งานจริงๆ ความรักไม่ต้องถามหานะคะ บางคนนี่แทบจะปลีกวิเวกละ ถามว่าคุณเดินทางมาถึงอายุเท่าไหร่แล้วก็ถ้าตามหน้าไพ่นะคะ สักเท่าไหร่ดี <laughs> The Hermit เนี่ย เออบางคนอาจจะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วก็ได้มั้ง อืมแต่ยังไงๆก็ไม่ต่ำกว่าค่อนชีวิตแหละค่ะ คุณเดินทางมาจนค่อนชีวิตมาได้แล้วแหละ ชีวิตเจอเจออะไรก็ตั้งมากมายเนาะ เอ่อคุณเป็นคนที่มีจิตสัมผัสสูงนะคะ มีจิตสัมผัสสูงนะ มีความมีความลึกลับ ในตัวเอง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นคนที่สวย เป็นคนลึกลับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะยิ่งยามค่ำคืนนะคุณยิ่งสวย อ้าว <laughs> เอ้ยจริงๆ บางคนเนี่ยยิ่งยิ่งเวลาโดนแสงจันทร์นะคุณสวยแบบ สวยเหมือนแม่นางอะแม่นางคุณคุณเคยคุณเคยได้ได้ยินที่คนสมัยแต่ก่อนเขาเล่าว่าเวลาเด็กกลางคืนเวลาสมัยแต่ก่อนเนาะสมัยนี้มันอาจจะไม่มีสมัยแต่ก่อนนะป่าเขามันเยอะ แล้วเด็กๆชอบไปวิ่งซ่อนหาวิ่งซ่อนแอบกันในป่าในตอนกลางคืน เอ่อคือแม่หมอเคยรู้จักคนคนหนึ่งอะค่ะเขาเป็นแบบนี้จริงๆ คือ เขาไปเล่นซ่อนหาในในป่าเสร็จแล้วก็ก็ก็หายไปเป็นเวลาหลายชั่วโมงคือไม่มีใครตามหาเขาเจอนะทั้งหมู่บ้านตะโกนก็ตามหาเขาไม่เจออะ คือตอนเด็กๆเขาเป็นคนผิวคล้ำๆผมหยิกๆหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่นะคุณไม่ไม่มีความสวยเลยอะ แต่คือหลังจากที่ เอ่อหลังจากที่เขาเล่นซ่อนแอบเสร็จปุ๊บ หลังจากผ่านไปประมาณเกือบค่อนคืนเนี่ยจนกระทั่งอยู่ดีๆเขาก็เดินออกมาจากจากจากในที่ป่าในในหลังบ้านของเขาที่เขาเล่นกันเนี่ยแหละนะ เอ่อปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บ หน้าตาเขาก็เปลี่ยนไปผิวพรรณก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนสวยอะคือคนสวยไปเลยอะยิ่งโตยิ่งสวยคือแบบคนละเรื่องกับเด็กๆไปเลยนะ เขาบอกว่าลักษณะแบบนี้คือแบบผีเอาไปจับเอาไปแต่งหน้าใหม่ เออ หรือบางคนก็แบบผีเลียหน้าคุณให้หน้ามันสวยตลอดเวลาอุ้ยฟังแล้วขนหนาวลุก <laughs> ใช่ไหมมีค่ะมีจริงไหมมีมีเอ่อคือเพื่อนของแม่หมอคนหนึ่งนะเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือไม่มีใครหาเขาเจอทั้งที่เขาก็ตะโกนเรียกอยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีใครเห็นเขาอะ เหมือนผีเอาไปแอบแล้วเอาไปจับแต่งปั้นหน้าใหม่อะคุณให้มันสวย เอออ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแม่หมอเดี๋ยวคืนนี้จะให้ลูกหนูไปไปเล่นซ่อนซ่อนแอบ <laughs> ที่หลังสวนเออไม่ใช่อย่างนั้นคือมันไม่ใช่โชคดีแบบนั้นทุกคนนะคุณ แต่จะบอกว่าเออคุณอาจจะเป็นคนที่สวยลึกลับสวยลึกลับมาตั้งแต่เกิดสวยลึกลับแบบมีเรื่องลึกๆลับๆที่เกิดกับคุณก็ได้นะแม่หมอก็เล่าประสบการณ์ของ คนคนของคนรู้จักนะมาเล่าสู่กันฟังเนาะอืมก็ก็ฟังไว้ฟังฟังไว้นะคะพอดีมันมีจริงนะเลยเล่าให้ฟัง ตัวคุณเองอ่ะจวบจนปัจจุบันอาจจะเป็นหญิงโสดโสดแบบไม่มีใครก็ได้ หรืออาจจะเป็นแม่ม่ายมาก่อนก็ได้นะคะคือประเภทแบบผิดหวังในความรักมาตลอดนะคะ รักที่แบบว่าเจอแต่ซ่อนแอบรักที่แบบว่า อืมมีแต่ มีแต่เป็นความลับเขาอะคนในความลับคือแม่หมอสอนลายมือไปนะว่าเส้นวาสนาของเราอะถ้ามีเส้นอุปถัมภ์ไปตัดเส้นวาสนาออกมาเป็นตัว A เป็นตัว A ภาษาอังกฤษเราเนี่ยนั่นน่ะคือคุณเกิดมาเป็นคนที่เป็นเมียน้อยตลอด นะแต่เป็นเมียน้อยแล้วเขาอุปถัมภ์ให้ได้ดีให้ได้ดีนะอยากรู้ก็ไปติดตามใน ยูทูป Naree Payakorn ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ N A R E E P A Y A K O R N นะคะคลิกเข้าไปติดตามสอนลายมือได้ได้เยอะแล้วค่ะ ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็เป็นคนที่ผ่านวัยมาเยอะ เป็นคนที่นุ่ม ลึกสุขุม ไม่พูดไม่จาไม่ค่อยพูดเน้นการกระทำมากกว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนผ่านโลกมาเยอะนะคะผ่านประสบการณ์มาเยอะคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์คุณอาจจะเป็นผู้หญิง ที่ทำงานเกี่ยวกับไสยศาสตร์ผู้หญิงทำงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ผู้หญิงทำงานเกี่ยวกับด้านเคมี หรือคนทำงานเกี่ยวกับนวดสปาเสริมสวยได้หมดเลยนะคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้บริหารระดับสูงนักจิตวิทยานักการแพทย์ นักโบราณคดีเนี่ยได้หมดคุณอาจจะเป็นผู้บริหารระดับสูงในในวงราชการก็ได้หมดนะคะ เหมือนว่าชีวิตคุณก็ผ่านมาค่อนชีวิตเจอเจอเรื่องราวมาตั้งมากมายถ้าขึ้น The Hermit แสดงว่าเจออะไรมาเยอะแล้วถึงขั้นตรัสรู้อะ คือแบบว่า <laughs> ปล่อยวางชีวิตได้แต่มาดูเรื่องราวสิอุ้ย Nine of Pentacles นะคะ The Strength สามดาบ อ่า ห้าไม้แล้วก็เอ่อเด็กถือดาบนะคะเนี่ยบ่งบอกว่าปัจจุบันคุณอาจจะเป็นคนที่ อ่ามีเงินมีทองมีเงินมีทองก็ได้นะคะแต่ว่า ความรักนะคะอย่างที่บอกความรักก็เป็นแม่ม่ายหรือไม่ก็เป็นหญิงโสดกอดเงินกอดทองคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเก่งมากมากอะทำอะไรก็เก่งเก่งแบบผู้ชายยังชื่นชมในตัวคุณนะ แต่โดยความรักของคุณทำไมทำไมมันถึงได้เจอเจอแต่ความวิวาทความ เอ่อทะเลาะ เถียงกัน ตบตีแย่งชิงกันนะคุณเจอเจอแต่รักสามเศร้าเจอเจอแต่รัก รักที่มันไม่ชัดเจนเจอเจอแต่รักซ่อนแอบเจอเจอแต่รักที่มันมีเจ้าของ เจอเจอแต่คนมาอุปสรรค ขัดขวางในเรื่องของความรักของคุณตลอดเวลาเลยไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ได้นะ อืม แล้วจากนี้ชีวิตของคุณจะมีใครเดินเข้ามาล่ะเนี่ยดูแบบโดดเดี่ยวเหลือเกินเนอะ อืม สี่ไม้เท้าอ๋อหกถ้วยนะคะหนึ่งถ้วย ราชินีไม้ห้าดาบเขาบอกว่าจากนี้ไปคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณคือคนรักในอดีตชาติของคุณเองนะคะ คนเก่าคนแก่ที่เลิกกันไปก็ได้นะคะคนในอดีตตั้งแต่วัยเด็กก็ได้วัยเคยทำงานก็ได้คนที่เคยรู้จักเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วหรือสิบกว่าปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วก็แล้วแต่นะคะ แล้วมันเคยมีเรื่องราวให้ต้องเหินห่างจากกันไป มีเรื่องราวให้ต้องบาดหมางกันไป อ่าหรือใครที่เคยเป็นครอบครัวมาแล้วแล้วก็แยกจากกันไปอยู่กันคนละถิ่นคนละฐานคนละที่ คนคนนี้แหละค่ะคือคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนะจากนี้คนที่จะเดินเข้ามาชีวิตเข้ามาในชีวิตของคุณคือใครคือคู่ในอดีตชาติคู่คนเก่าคนแก่ของคุณ มีลักษณะต่างวัยกับคุณอย่างมากนะคะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแก่กว่าเด็กกว่าได้หมดนะเป็นคนที่สถานะทางสังคมก็แตกต่างวัฒนธรรมก็แตกต่างนิสัยก็แตกต่างนะคะเป็นคนสุขุมเป็นคนนุ่มลึกถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคนที่จะเข้ามาหาคุณในชีวิตเนี้ย คนที่จะเดินเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีวัยวุฒินะคะมีความคิดฉลาดแนวออกจากยุโรปยุโรปอาหรับ ไม่ อาหรับ แขกอินเดีย อียิปต์อะไรโซนๆนั้นนะคะโซนที่ตัวใหญ่ๆรูปร่างสูงใหญ่ๆมีหนวดมีเคราด้วยอืม แล้วก็อาจจะเป็นฝั่งฝั่งอ่า เด็กเขาเรียกว่าเกาหลีก็ได้นะคะพวกเกาหลีพวกเอเชียก็ได้นะพวกญี่ปุ่นออปป้าอะไรแบบนี้ได้หมดนะ อืมเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ได้เจอเจอผู้หญิงที่เก่งเก่งมากๆ ต้องเน้นว่ามากนะคะ มากในที่นี้คือเก่งเก่งในเรื่องของการงาน เก่งในเรื่องของการบริหารการเงิน เก่งในเรื่องของการดูแลครอบครัวเก่งทุกอย่างอะคุณเกิดมาเพื่อทำเป็นทุกอย่างประมาณนั้นแหละค่ะ จนชนิดที่ว่าผู้ชายยังต้องอึ้งทึ่งในความสวยและความเก่งของเขา เก่งไม่พอนะยังสวยสวยนะคุณสวยแบบ คุณเห็นแล้วคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์หลงไหลในตัวเขาแบบ โงหัวไม่ขึ้นอะประมาณว่าคุณต้องอยู่ในอานัตของเขาเลยเขาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ประมาณนั้นเลยนะ แล้วเป็นผู้หญิงที่มีความที่จิตใจมั่นคงมากด้วยนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง เป็นคนที่อาจจะเคยทะเลาะ เคยมีปัญหาเคยโดนกีดกันในเรื่องของความรักมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะพลัดพรากจากกันไป แล้วมันจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณมาเริ่มเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ จากนี้ใครที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ คนรักในอดีตชาติที่จะเริ่มกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ เป็นรักที่มาเติมเต็มหัวใจนะ เป็นรักที่เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็ไปเจอเจอวิบากกรรมมา ไปเรียนรู้หัวจิตหัวใจมาว่าจริงๆแล้วคือรักกันจริงๆไม่ได้ไม่ใช่แค่แค่หลอกๆเล่นๆหรือว่าแค่ทางผ่าน แต่จริงๆแล้วคุณทั้งสองคนคือคู่ที่เข้าใจกันถึงจิตวิญญาณและไม่ว่าความแตกต่างมันจะมีมากขนาดไหนเหมือนว่าพวกคุณก็จะเข้าอกเข้าใจกันนะเข้าอกเข้าใจกันได้ในทุกเรื่อง และต่างคนก็ต่างเหมือนกับว่าได้ไป เจอเจอฟันฝ่าวิบากกรรมมาเรียบร้อยแล้วอืม อ่าหนึ่งคนแล้วนะคือคนที่จะมาเป็นคนรักของคุณน่ะ จากนี้ใครจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณอืม เขาไปเรียนรู้ชีวิต เขาไป บรรลุมานะคะคือเขาเรียกว่าไปศึกษาจิตวิญญาณไปเรียนรู้ตัวเองศึกษาจิตตนเองว่าจิตตนเองจริงๆนั้นรักคุณมากน้อยแค่ไหนจนเขารู้และเข้าใจแล้วเขาจึงกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณนี้เนาะ คุณจะได้เจอเจอนะคะคนที่จะเดินเข้ามาใน ในเส้นทางชีวิตของคุณคือคนที่เคยออกจากเส้นทางชีวิตคุณไปแล้วแล้วย้อนกลับเข้ามาใหม่ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ เป็นครั้งที่เติมเต็มหัวใจเติมเต็มความรู้สึกให้กันและกันนะ อ๋อพวกคุณมีการติดต่อข่าวสารกันอยู่ด้วยนะคะอืม นะ เห็นไหมเป็นคนที่ขี้เครียดขี้คิดมากต่างฝ่ายต่างคิดมากเนาะต่างฝ่ายต่างคิดมากเข้าใจว่าอุปสรรคที่ทำให้พวกคุณก่อนหน้านั้นต้องติดแงก ส่วนหนึ่งก็อาจจะอุปสรรคมาจากเรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะอืม คุณก็อาจจะกำลังรอข่าวสารอยู่หรือว่าติดต่อข่าวสารจากทางออนไลน์ร่วมกันอยู่ก็ได้นะคะ บางคนใครที่จะเดินเข้ามาในเส้นทางของชีวิตคุณ บางคนก็อาจจะเป็น ลูกหนี้ของคุณ ลูกหนี้ ลูกหนี้ ลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ <laughs> ลูกหนี้ ลูกหนี้ที่จะเข้ามา เข้ามาจ่ายหนี้ให้กับคุณนะคะ ให้คุณหายเครียด หายสภาวะเครียดจากการเงินนะคะ คุณอาจจะมีหนี้สินที่คนหยิบยืมไปแล้วเขาไม่ได้คืนคุณน่ะ เดี๋ยวคนคนคนนี้นะคะ เขาจะจรเข้ามาคืนหนี้สินคุณนะ อืม คุณก็จะได้ไม่ต้องติดแงกนะคะ The Lover The Magician ห้าเหรียญเนี่ย สิบถ้วย โหหนึ่งเหรียญ อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ คนที่จะเดินเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณคือคนเก่าคนแก่หรือคนรักในอดีตชาติของคุณที่จะจรเข้ามามาแต่งงานกับคุณนะคะ มาแต่งงานกับคุณมามั่นหมายกับคุณนะ เขาจะมารักคุณแบบชนิดที่ว่า ลุ่มหลง ลุ่มหลงในตัวคุณอย่างมากอะค่ะ ชนิดว่าทั้งหัวใจนี้อยู่แต่คุณคนเดียวเลยแหละ และที่สำคัญนะคะ เขาจะเข้ามาแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดแบบเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณเลย และที่สำคัญ เฮ้ย คุณจะถูกลอตเตอรี่ด้วยนะ ถูกลอตเตอรี่แบบไม่คาดคิด แต่หลังจากที่คุณสูญเสียเงินไปเยอะๆเนาะ แบบว่าอาจจะโดนโกงเงินไปก็ได้ คุณจะได้โชคลาภ หรืออาจจะมีคนมาหยิบยื่นการเงินการทองให้คุณแบบไม่คาดคิด บอกแล้วไงว่า ลูกหนี้ของคุณอาจจะเอาเงินมาคืนคุณแบบไม่คาดคิดอะแบบเป็นปาฏิหาริย์นะคะ อืม ใครบางคนบอกว่า จากนี้ไปใครที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นครอบคนในครอบครัวของคุณเองที่คุณได้พลัดพรากจากเขาไปนานแล้ว บางคนพลัดพรากจากลูก บางคนพลัดพรากจากพ่อ บางคนพลัดพรากจากแม่ เข้าใจว่าคนคนนั้นหรือคนกลุ่มนั้นน่ะจะย้อนกลับมาในชีวิตของคุณ หรือถ้าคุณเป็นคนที่จรลีตลอดเวลาเนี่ย คุณจะได้กลับเข้ามาสู่อ้อมกอดของครอบครัวของคุณเองอย่างอบอุ่นนะคะ อืม ค่อนข้างจะดีเลย อืม อ่ะ หลุดออกมาเอง เจ็ดไม้เท้า The World ห้าดาบนะคะ สิบไม้ <laughs> แปดไม้ เออ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหน่าย เหนื่อยกับงานที่รับผิดชอบ เอ่อ สูญเสียกับความรู้สึก สูญเสียกับเงินทอง สูญเสียกับสิ่งต่างๆที่มีมามากมาย ทั้งๆที่คุณก็ขยันขันแข็ง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะพลิกฟื้นครั้งใหม่ จะกำลังจะเจอเจอความอุดมสมบูรณ์ คนที่จะย้อนกลับเข้ามา คนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนับจากนี้คือคนที่มี มีจิตที่ดีนะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาหาคุณแบบคุณคาดไม่ถึงว่าจะเป็นคนคนนี้แล้วจะกลับเข้ามาอีกนะ เขาจะเข้ามาแบบปุบปับ เขาจะสื่อสารกับคุณทางโลกของออนไลน์นะคะ อาจจะมี message มา มีอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะขึ้นเครื่องเดินทางมาหาคุณปุบปับ เพื่อที่จะมาขอคุณแต่งงาน เพื่อให้คุณ มีสภาพทางฐานะทางการเงินที่มั่นคงขึ้น แล้วก็ให้คุณมีชีวิตที่ อุดมสมบูรณ์ด้วยนะ อุดมสมบูรณ์ด้วย เรามารอรับคนคนนั้นดีกว่าเนาะ คนที่จะจะเดินเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ เดี๋ยวดูต่ออีกสักหน่อยนะ มีอะไรเพิ่มอีกไหม แน่นอนเขามาพร้อมกับความสุขทางใจ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่จะมอบให้กับคุณ ซึ่งก่อนหน้านั้น เขาอาจจะไม่ได้ทำให้คุณ อาจจะทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจ แต่เขาได้ไปตั้งต้น ทำตนของเขาใหม่สะสมของเขามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาถึงจะเดินเข้ามาในเส้นทางชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงลูกหนี้ของคุณนะคะ เขาก็อาจจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาจ่ายหนี้คุณ รวมไปถึง โชคลาภ ที่มันเคยห่างหายจากคุณไปนานแล้วนะคะ โชคลาภอาจจะจรเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ บนเส้นทางชีวิตของคุณมีอะไรหลายๆอย่างที่จรเข้ามาได้นะ แต่จรเข้ามารู้สึกดีดีอะ รักก็ดี เงินก็ดี ครอบครัวก็ดีนะคะ บางคนตามหาญาติพี่น้องในที่สุดก็ได้เจอเจอกันนะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกัน บางคนพลักลูกพลักเมียมาตั้งนานสุดท้ายก็ได้จรกลับมาหากันนะคะ มาเข้าสู่เส้นทางชีวิตของคุณนะ อืม สิบไม้เท้ามา มาอีก Queen of Swords มาอีกสิบถ้วย สิบถ้วยเห็นไหม ความเหนื่อยยากความลำบากของคุณการต่อสู้การฟันฝ่าชีวิตของคุณอันยาวนานมาแล้วเหลือเกินนะเหนื่อยจนชนิดที่ว่า ไม่อยากจะเล่านั่งนั่งเล่าถึงอดีตที่ผ่านมานะว่าเหนื่อยขนาดไหนว่าเจอเจออุปสรรคขนาดไหนเขียน เขียนกี่หน้ากระดาษมันก็คงไม่จบอะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาบรรยายความรู้สึกตรงนั้นได้ไงว่ามันเหนื่อยขนาดไหน เขียนกระดาษออกมาเขียนเป็นคำพูดออกมามันก็ไม่ได้สะท้อนเท่ากับความรู้สึกที่เราโดนจริงๆเนาะที่เราเจอเจอมาแต่เขาบอกไม่เป็นไรนะคะสิบถ้วย คุณจะได้มีครอบครัวที่มีความสุขเห็นไหมคุณจะได้มีครอบครัวที่มีความสุขมีงานที่มั่นคงเออมั่นคง เออจะพูดชัดนะ <laughs> จะอ่าคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะอย่างที่บอกเขาจะมามอบความสุขในครอบครัวให้กับคุณมามอบหน้าที่การงานมอบเงินทองให้กับคุณนะคะคุณไม่ต้องเครียดอีกแล้วเขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเนี่ยไพ่ชุดแรกก็คนนี้ ไพ่จบก็คนนี้เนี่ยคนคนนี้แหละค่ะที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาที่มีความแตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงนี่แหละสุขุมรอบคอบนะคะมีกิจการที่มั่นคงนะมีจะเป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้บริหารระดับสูง อืมอาจจะทำงานพวก สายทหารวิศวะหมอ อะไรนายช่างต่างๆได้หมดนะคะคุณจะได้เป็นเศรษฐีนีเศรษฐีนีแหละอืม กรรมเก่าจบสิ้นนะคะ คนเขาบอกว่า ผีเอ่ยคนที่เป็นอริศัตรูคุณเอ่ยมันจะเดินออกจากเส้นทางของชีวิตคุณ เดินออกจากเส้นทางของชีวิตคุณนะคะ แล้วสิ่งที่คุณรอคอยความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะหรือบางคนอยากจะบรรลุอรหันต์หรือบางคนอยากจะได้ชีวิตที่สุขสมหวังเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเมื่ออุปสรรคในชีวิตเดินออกจากชีวิตของคุณนับจากนี้สิ่งที่คุณรอคอยการเงินความมั่งคั่งความสุขสมหวังในชีวิตการได้บรรลุธรรมในขั้นสูงก็ดีคุณจะสุขสมหวังนะคะจะมีนักปราชญ์ จะมีผู้ทรงศีลเข้ามาชี้แนะทำนำแนวทางในชีวิตคุณเข้ามาช่วยปลดทุกข์ให้กับคุณเข้ามาชี้นำทางสว่างให้กับคุณได้นะคะช่วยมาสั่งสอนคุณในทางการปฏิบัติก็ได้เข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณก็ได้นะคะคือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอืม สบายสบายเลยเนอะสิ่งที่มันไม่ดีมันเดินออกจากไปละสิ่งที่ความมั่งคั่งถึงขั้นคนที่เข้ามาหาคุณนี่เป็นถึงขั้นเศรษฐีร้อยล้านนะร้อยล้านหมื่นล้านพันล้านก็ได้เลยนะคุณ โห The Lover The Magician เนี่ยเห็นไหมจะเข้ามาแบบเป็นปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จริงๆนะคุณ เป็นปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบปุบปับแบบไม่คาดคิดอ่ะเออแล้วเขาก็ยังบ่งบอกว่าเป็นคนที่ก่อนหน้านั้นพวกเคพวกคุณเคยมีความขัดแย้งกันอะไรแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่นะไพ่ยังคงยืนยันแบบนี้นะคะ อืมเอาเป็นว่าคุณรอรับ รอรับคนเหล่านั้นที่จะเดินเข้ามาในเส้นทางชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นคู่ครองของคุณ ที่จะมาสร้างความร่ำรวยเงินทองให้กับคุณสร้างชีวิตใหม่ให้กับคุณให้ความรักให้ครอบครัวคุณอบอุ่นไม่ว่าจะ เป็นกรรมเก่าที่เดินออกจากชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นนักบุญที่เข้ามาในชีวิตคุณที่จะมาสอนสั่งเผยแพร่หรือว่าสอนสมาธิสอนธรรมคุณหรือว่าจะมา คนที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะมาปลุกจิตวิญญาณมา มาให้คุณเรียนรู้อดีตกรรมของคุณและเรียนรู้เข้าใจชีวิตของตัวคุณเองก็ได้นะคะมันมีได้หลากหลายแบบนะแต่ล้วนแล้วแต่เป็นแบบที่ดีทั้งสิ้นนะคะโอเค เราก็มารอรอดีกว่าเนาะ รอคนที่จะเดินเข้ามา ในเส้นทางชีวิตคุณนับจากนี้นะคะตามหน้าไพ่รับพลังงานหน้าไพ่ไปได้เลยค่ะความสุขสมหวังความร่ำรวยนะคะ ความเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะความจบสิ้นในกรรมเก่าเนาะอ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ